สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ลักษณะของคนเกิดราศีสิงห์ ราศีสิงห์คือคนที่เกิดในช่วงวันที่ 23 กรกฎาคม ถึง 22 สิงหาคม ราศีที่ 5 ของจักรราศีมีความเกี่ยวข้องกับ ความยินดี ความสนุกสนาน ความขี้เล่น และความบันเทิง ความคิดสร้างสรรค์ การรับรู้ คำสรรเสริญเยินยอ เรื่องรักใคร่ สัมพันธ์รัก เซ็ก นิสัยเหมือนเด็กๆ การเสี่ยง การพนัน การกีฬา การแสดง ไฟบนเวที เสียงปรบมือ ความบันเทิง การเลี้ยงรับรอง การชมเชย ธาตุราศีสิงห์จัดอยู่ในธาตุไฟ เปรียบได้กับไฟที่กำลังลุกโชยอยู่ในที่ของมัน เช่น ก้องไฟ ในแคมป์ไฟ ไฟในเตาผิงที่บ้าน หรือไฟกลางห้องโถงสมัยยุคกลางที่มีคนมาล้อมวงคุยกันได้ ไฟสามารถหลอมละลายสารได้ฉันใด ชาวสิงห์ก็สามารถปฏิรูปสิ่งต่างๆได้ด้วยเรี่ยวแรงของพวกเขาได้เช่นกัน เนื่องจากมีราศีธาตุเป็นกลาง ธาตุของชาวสิงห์จึงอาจเป็นคนซื่อสัตย์ ดื้อรั้น และภาคภูมิใจในความสำเร็จของตนเอง นิสัยประจำราศีสิงห์ด้านดีได้แก่ ซื่อสัตย์และจงรักภักดี อารมณ์เบิกบาน รักใคร่สามัคคี ร่าเริงมีเสน่ห์ เป็นมิตรและเมตตา ใจกว้างเป็นเจ้าบ้านที่ดี ยอมรับผู้คนตามความเยินยอ มีความรับผิดชอบ กล้าหาญถึงขั้นยอมอุทิศตน ด้านลบได้แก่ ดื้อรั้น หรือเจ้าเล่ห์ ชอบดูถูกหรืออวดดี ขี้โมโห ใจแคบ ชอบหาเครดิตให้ตนเองอย่างไม่สมควร มีแนวโน้มว่าชอบข่มคน ชอบขายผ้าเอาหน้ารอด ใจดำยามเจ็บป่วย ความลับของชาวสิงห์ลึกลงไป ชาวสิงห์คือคนที่อยากเป็นหนึ่งเสมอ คู่แข่งของชาวสิงห์นี้พึงระลึกไว้ให้ดี ชาวสิงห์ไม่สนใจในการเอาชนะ แต่สนใจในการเป็นราชา หรือราชินีของปราสาท โดยส่วนตัวแล้วชาวสิงห์มักโหยหาความรักมากเกินความจำเป็น ความรัก ความชื่นชมบูชาและการรับรู้ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้นิสัยใจกว้างรักสนุกของชาวสิงห์ลุกโชยอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าชาวสิงห์อาจจะดูเป็นคนมั่นอกมั่นใจในตัวเอง แต่พวกเขาก็ยังมีความคลาดแคลนใจในคุณค่าที่แท้จริงของตนเอง และอาจจะประเมินความสามารถของตนเองต่ำไปด้วย ดาวเกษตรและผลกระทบของมัน ดาวเกษตรที่สถิตราศีสิงห์คือดวงอาทิตย์ ดังนั้นคนที่มีชะตาเกิดในราศีสิงห์จึงอาจจะคาดหวังให้ทุกอย่างโคจรอยู่รอบเขาในเชิงดาราศาสตร์ ดวงอาทิตย์เป็นผู้ให้ชีวิตและเป็นผู้บอกเกิดความคิดสร้างสรรค์ ชาวสิงห์จึงเปรียบได้กับดวงอาทิตย์ที่เป็นบ่อกเกิดความอบอุ่นในชีวิต ความสุขและความยินดีของญาติสนิทมิตรสหาย สิ่งนำโชค สีได้แก่ สีเหลือง สีส้ม ต้นไม้ ดอกทานตะวัน ต้นรอเรน น้ำหอมได้แก่ ออลิบานัม ยางของต้นไม้ชนิดหนึ่ง อัญมณีได้แก่ แคทอาย และพลอย คริโซไลท์ โลหะได้แก่ทองคำ ไพทาโล เดอะสเตรง สัตว์ได้แก่สิงโต ลักษณะทั่วไป หนุ่มสิงห์มีรูปร่างลักษณะ รูปร่างสมส่วน เพรียวและแข็งแรงเหมือนนักกีฬา มีเสน่ห์ทางเพศและอาจเป็นนักรักตัวยง เดินตรงแลดูสง่า แต่งตัวได้สง่าน่าประทับใจ พฤติกรรมและนิสัย ชอบแสดงท่าทีโอ้อวด ไว้วางใจคนง่าย ดูจะเป็นคนที่ควบคุมตนเองได้ดี ให้และหวังความจงรักภักดี ชอบทุกอย่างที่แลดูตื่นเต้น ชอบสิ่งแวดล้อมหรูๆ ใจกว้างเรื่องความรักและเงินทอง เป็นคนมีชื่อเสียง คนนิยมชมชอบ สาวสิงห์รูปร่างลักษณะผอมเพรียวสง่างาม มีเสน่ห์ทางเพศ บุคลิกสูงส่ง แต่งกายดีดูสง่า ดูเด่นสะดุดตาแม้ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ มีบุคลิกสง่างามและมีระดับ พฤติกรรมส่วนตัวและนิสัยชอบแสดงออก ไว้วางใจผู้อื่นและจงรักภักดี ไม่เคยหัวอ่อนหรือคลั่งไคล้เรื่องของหัวใจ ชอบให้ทุกอย่างแลดูตื่นเต้น ชอบสิ่งแวดล้อมหรูหรา เป็นผู้นำในสังคม ต้องการให้ผู้อื่นนิยมชมชอบ อาชีพที่เหมาะสม ราศีสิงห์มักเกี่ยวข้องกับการเป็นผู้นำ การส่งเสริมสินค้าและการขาย งานทุกชนิดที่มีตำแหน่งพิเศษ การแสดง การกำกับ การสอน การเมือง ประชาสัมพันธ์ การบริหาร กฎหมาย และธุรกิจของตนเอง ชาวสิงห์มักแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง ลึกๆในยามที่ถูกกดดัน หรือภาวะวิกฤต ชาวสิงห์กับความรัก ความรักคืออุดมคติที่เพ้อฝันของชาวสิงห์ หนุ่มสิงห์ไม่เคยมีปัญหาในการจีบสาว และสาวสิงห์ก็สามารถจีบหนุ่มได้สบายด้วยความงามที่มีอยู่ตามธรรมชาติและความร่าเริงแจ่มใส พฤติกรรมยามรัก โรแมนติกและภาคภูมิใจในความรัก กลายเป็นคนสูงส่งและมีคุณธรรมมาก ใจกว้างมากกับคนที่ตนเองรัก เอาใจใส่และซื่อสัตย์ต่อคนรัก ดูแลสดใส ดูสดใสด้วยความสุข เอื้ออาทร ปกป้อง หวงแหน และให้กำลังใจคนรักทุกเรื่อง เสียสละทุกอย่างเพื่อคนรัก ความคาดหวัง อยากได้รับความชื่นชมบูชาจากคนรัก ต้องการให้ตนเองเป็นริษยาของผู้อื่น ต้องการให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อตนราวกับเป็นราชา ความรักของตนมักถูกมองว่าเป็นสิ่งพิเศษมาก ชาวสิงห์กับเซ็ก ชาวสิงห์มักมองว่าเซ็กเป็นสิ่งวิเศษสุดๆ จริงๆ แล้วชาวสิงห์มักจะลืมคนรักของตนเองอยู่บ่อยๆ ขณะที่พวกเขาโลดแล่นไปในโลกแห่งเซ็กที่แสนจะเพลิดเพลินเจริญใจ ชาวสิงห์เป็นนักรักที่ไม่มีคำว่าอดกลั้น และสามารถทำให้คู่นอนรู้สึกเหมือนกับตัวเองเป็นคนพิเศษมาก ความล้มเหลวเป็นเรื่องแปลกประหลาดมากของชาวสิงห์ ถึงมีปัญหาเรื่องเซ็กเกิดขึ้น ชาวสิงห์จะรู้สึกตกใจ และไม่แสวงหาความช่วยเหลือจากใครและคู่นอน ของเขาจะต้องเป็นทั้งเพื่อนด้วย จริงๆแล้วชาวสิงห์ต้องการความรัก เซ็กและมิตรภาพจากคนรักพร้อมๆกัน ราศีคู่ธาตุ ราศีกุมคือราศีคู่ธาตุของราศีสิงห์ สัมพันธภาพระหว่างสองราศีนี้อาจขรุขระบ้าง แต่ชาวกุมสามารถแสดงให้ชาวสิงห์รู้ว่าจะร่วมแบ่งปันให้ผู้อื่น และยอมให้ผู้อื่นเด่นกว่าได้อย่างไร วิธีนี้จะช่วยให้ชาวสิงห์สามารถเรียนรู้ที่จะยืนหยัดตามลำพังและเห็นคุณค่าของตนเอง ความสนใจยามว่างของชาวสิงห์ กีฬาทุกชนิดที่ทำให้บุคลิกดี เทนนิส ว่ายน้ำ ดำน้ำ ลีลาศ ขับรถ แข่งรถ กิจกรรมภาพยนตร์ ละคร การทานอาหารนอกบ้าน ความชอบไม่ชอบของชาวสิงห์ ชอบได้แก่ ทำกิจกรรมทุกอย่างที่สนุก สิ่งสร้างสรรค์ ของขวัญที่แลดูสวยหรู ผ้าไหม ผ้าแพร ทองคำ ผู้ฟังที่ให้ความชื่นชม คำชม คำเยินยอ อาหารแปลกๆ และสูตรอาหารใหม่ๆ เครื่องดื่มแปลกๆ เฟอร์นิเจอร์หรูหรา เสื้อผ้าทันสมัยคุณภาพเยี่ยม สิ่งที่ไม่ชอบได้แก่ กิจกรรมที่เอาแต่นั่ง ถูกมองข้าม ถูกเก็บไว้หลังเวที การโกหกและหลอกลวง ถูกหัวเราะเยาะ การโกง ฟังอะไรที่ไม่รู้เรื่อง ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ